ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนุนาอีกเช่นเคย วันนี้นะคะก็จะมีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นการเต้น Toprock นั่นเองค่ะ Toprock นะคะจะเป็นการเต้นสไตล์ Breaking หรือว่า B-boy นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็น part ของการเต้นด้านบนทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่การที่ลงไปเต้นข้างล่างหรือว่า freeze หรือว่า power move นะคะสามท่าแรกที่จะมาเต้นกันนะคะ ก็คือมี 1 เป็น cross step 2 เป็น salsa side 3 เป็น charleston นะคะ แล้วไอ้นาจะเสริมไป 3 เทคนิคนะคะ มีการกระโดดนะคะ แล้วก็มีการทำซ้ำทำย้ำ2ครั้งนะคะ แล้วก็เป็นการ turn นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็จะเอามาใส่กับ 3 ท่านี้ จะได้เป็นทั้งหมด 9 แบบนะคะทำให้เกิดสไตล์เยอะขึ้นมากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลย ท่าแรกนะคะนั่นก็คือ cross step นั่นเองค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระโดดนะคะ แล้วก็ก้าวเท้าไปข้างหน้า เป็นมุมเฉียงเป็นเหมือนซิกแซกเนาะสิ่งสำคัญนะคะท่านี้นะคะก็คือการย่อค่ะ ย่อให้เข่าสองข้าง down ลงแล้วก็ส้นไม่ติดพื้นนะคะ one and two three and four five and six seven and eight เดี๋ยวหนาจะลองเอามาในกับ 3 เทคนิคนะคะ ที่บอกไปข้างต้นมากันที่การกระโดดนะคะ one and two three and four หรือว่าอาจจะเป็น one and two three and four แบบนี้ก็ได้นะคะส่วนของการทำซ้ำนะคะก็นาเนี่ยจะได้เป็นการตึ๊กตึ๊กอย่างนี้สองรอบนะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะอย่างนี้นะคะ one and two three and four หรือว่าอาจจะมาทำซ้ำตรงตอนที่เราก้าวออกไปก็ได้นะคะแบบนี้นะคะตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง and ตึงตึงตึงในส่วนของการหมุนนะคะนี่นะใช้การหมุนที่จะหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ อาจจะหมุนก่อน หมุน and จึง และหมุน and จึงเราอาจจะ turn โดยการที่เอาขาเนี่ยไขว้ข้างหน้าแล้วหมุนนะคะ หรือว่าอาจจะเอาเท้าไขว้หลังแล้วก็หมุนก็ได้นะคะ ถึงจะมาทำในส่วนของตรงนี้นะคะ ท่าที่2นะคะนั่นก็คือ salsa side นะคะ หลักการของมันนะคะก็คือจะทำท่าเหมือนถีบอย่างนี้นะคะล็อกขาให้เป็นเฟลแบบนี้นะคะจะทำร่วมกับแขนแบบนี้นะคะ ยืดออกเก็บแล้วก็เปิดออกมือกับแขนก็จะเป็นประมาณนี้ one and two three and four สิ่งสำคัญของมันก็คือว่าเราจะต้องทำให้เหมือนถูกเพื่อนผลักแล้วให้เราค่อยๆดันตัวกับขาเนี่ยดันกลับมาปึ้งแบบนี้แล้วก็ไปใหม่เตะโดนผลักกลับมาเนาะแบบนี้นะคะมากันในส่วนของการกระโดดนะคะ จะอะไรเป็นประมาณนี้นะคะ one วางแล้วก็เปิด and กระโดด and เปิดอย่างนี้นะคะเป็น one and two three and four หรือว่าอาจจะไปกระโดดตอนที่ออกก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะ one and two three and four five and six and seven and eight มาในส่วนของการทำซ้ำนะคะแม่นาก็จะทำเป็นตึ๊กๆแบบนี้นะคะเป็น one and a two three and a four five and a six seven and a eight นะคะ หรือว่าเราอาจจะย่ำซ้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ one and a two three and a four five and a six seven and a eight ในส่วนของการหมุนนะคะพี่หนาก็จะใช้การกระโดดไขว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขว้หน้าไขว้หลังหรือว่าค่อยๆเอี้ยวไปทีละขาก็ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วค่อยๆเอี้ยวก็ได้เป็น1 2 3 4เนาะ5 6 7และ8 ท่าที่3นะคะนั่นก็คือcharleston นั่นเองค่ะ จะเป็นการเดินในลักษณะประมาณนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็แล้วแต่สไตล์นะคะ บางคนอาจจะใช้การเอ็นหน้าเอ็นหลังช่วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือบางสไตล์อาจจะเดินเหมือนอยู่ในเส้นตรงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ในส่วนที่1นะคะเป็นการกระโดดน้อยหน่าเนี่ยก็จะ adapt ประมาณนี้นะคะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้นะคะอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เพิ่มสไตล์ของเราเองนะคะ ในส่วนของการทำซ้ำเนี่ยจะทำเป็นประมาณนี้นะคะจึงถึงชะ จึงถึงชะจึงถึงชะจึงถึงชะหรือว่าอาจจะเป็น 1 2 2 3 4 4 5 6 6 7 8 8 ย้ำนะคะแต่ว่าย้ำคนละส่วนกันมาในส่วนของการ turn เป็นประมาณนี้นะคะ หมุน and one two three and four หมุน and one two three and four กระโดดหมุน one two three and four หมุน one two three and four หมุน one two three and four ทีนี้เพื่อนๆก็ได้ลองทำตามไปแล้วนะคะ ในทั้งหมด 9 แบบด้วยกัน เดี๋ยวน่าจะลองเอาทั้ง 9 แบบมาเต้นรวมๆกันใน1ลำเป็นการฟรีสไตล์จะเอาอะไรขึ้นหน้าขึ้นหลังก็ได้ ไปลองเต้นกับเพลงดูนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกงงให้ทำ3ท่านะคะ Cross Step Salsa Side Charleston นะคะทำ3ท่าเลยนะคะ ให้คล่องก่อนทีนี้ค่อยเอา3เทคนิคที่หนาให้นะคะ มา adapt ทีละอย่างไปเนาะทีนี้ลองเต้นเข้าจังหวะดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้าหนาด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย